ทะลุมันเทวดาเลยใครจะไป
<laughs>
จะไปรู้ได้ไงแล้วก็เป็น แต่ละขั้นละตอน ตามกฎกติกาเขามีอยู่อย่าไปทำเป็น ตาทิพย์เหรอฮะ
ตาทิพย์
ชาวทิพย์ไตตาทิพย์ไงจะไปม่องล่วงหน้ามัน
ใช
มันไม่ได้หรอกครับเขาตอนนี้ก็ใครล่ะครับ คุณพิธาเขาประกาศแล้วนี่จะเป็นนายกคนที่สามสิบของ คนไทยทั้งประเทศนะแล้วนี่
แล้วแนวโน้มล่ะแนวโน้มล่ะ
เสียง แนวโน้มเขาก็ตอนนี้ก็ต้องเคารพเสียงอีกคนสิบสี่ล้านนี่เลือกตั้งเนี่ยเขาได้ไปอันหนึ่งใช่ไหมเขาต้องเป็น
อ่า
ได้สิทธิ์ที่เป็นคนไปจัดตั้งรัฐบาล รัฐบาลมาตอนนี้เขาก็ ฟอร์มเห็นเขาแถลงตั้งเท่าไหร่ตั้งแปดพรรคเลยใช่ไหมสามร้อยสิบสามเหลือเหลือตั้งเกินครึ่งก็ตั้งเยอะแยะแล้วใช่ไหมครับเป็น
สามหนึ่งสาม
รัฐบาลแต่สังเกตดูนะไอ้ตัวสามหนึ่งสามเนี่ย มันเป็น ประเภท เสาถ้าว่าเป็นบ้านน่ะ เป็นเสาก้านไม้ขีดซะเป็นสิบมีเสาห้าแปดต้นเนี่ยเป็นเป็นเสาก้านไม้ขีดซะตั้งหกเจ็ดต้นมันมีเป็นเสาไอ้ทรงสักต้นเดียวคือเอ่อ เพื่อไทย ถ้าเพื่อไทยเขา ขยับออกมาสักนิดเดียวแล้วเขาเขา ดึงออกมาเนี่ยครับพังบ้านพังเลยฉะนั้นมันต้องระวังเพราะว่าเขาเนี่ยร้อย
บ้านพัง
สี่สิบเอ็ดเสียงใช่ไหม
สิบคน
ออกไป อ่าออกไปสักพักเดียวคุณก็เหลือแหละมาถึงสองร้อยเลยก็นะต้องระวังนี่ความสำคัญนะจุดน้ำหนัก
เรียบร้อย
จุดแข็งเนี่ยมันจะอยู่ที่พรรคเอ่อ ก้าวไกลหรอกจะตั้งได้ไม่ได้มันอยู่ที่เพื่อไทยเขาหรอกใช่ไหมฮะเขาอยู่เนี่ยเขาก็เขาก็ตั้งไป
ที่เพื่อ เพื่อไทย
นะแต่เขาไม่แต่เขาก็เขารำคาญเขาแค่ขยับตัว พลิกตัวนิดเดียวหงายท้องหมดอะใช่ไหม
นี่ป่าแล้วหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
แต่ ไอตอนนี้คุณจะไป
มีปัญหาไหมอ่ะ
<coughs> มองอะไรมากคุณต้องมองก่อนเรื่องนายกคุณต้องมองก่อนว่า จะตั้งเปิดสภาจะตั้งประธานสภาได้หรือเปล่ามันต้องมองนี้ก่อนเพิ่งไปมองถึงตัวนายกมันมันขั้นสามขั้นสองขั้นสามขั้นสี่คุณต้องดูตัวประธานสภาเนี่ยพรรคไหนเขาจะได้แล้วตัวจะชี้แล้วจะบอกได้ว่าเพราะมันต้องไปคุมเกมใช่ไหม อย่าเพิ่งไปมองนายกนายกต้องมองเรื่องก่อนประชุมแล้วเนี่ยใครจะใครจะเอาใครเป็นประธานสภาใช่ไหม แล้วแต่ว่าดูแล้วนะผมก็เอาใจช่วยเขานะก็อยากเออเพราะว่าคนเขาก็อยากลองอะไรกันใหม่ๆแล้วก็สังคมแล้วก็ต้องต้องต้องครับประชาธิปไตยนี่ยังไงก็ ว่ากันไปนะ นี่คนต้องคิดนะผมเคยอ่านเนี่ยนะอ่านเนี่ยหลวงเออหลวงปู่ชาเนี่ยเขาบอกนะคนก็เคยถามเรื่องนี้นะ ว่าเรื่องนี้เอ๊ะส่วนเสียงส่วนมากเนี่ยมันเป็นยังไงก็ต้องฟังเขานะหลวงปู่ชาท่านก็ตอบดีนะบอกว่าเออนะ ไอ้ความถูกต้องนะนะ ไอ้ความไอ้ไอ้ความต้องไอ้ความไอ้ไอ้ถูกต้องกับความต้องการเนี่ยนะมันมันคนละเรื่องนะมันเหลื่อมๆกันอยู่นะท่านก็เปรียบให้ฟังก็ดีว่า น้ำผึ้งเนี่ย มีแมงวันตอมไหม ไม่มี
ไม่มี
แต่ถ้าของขยะของเหม็นนี่นะ
เน่าเสียอ่ะ
แมลงวัน ตอมแล้วมีผึ้งเคยตอมของเหม็นไหมไม่มี
ไม่มี
แล้วถามว่าระหว่างน้ำผึ้งกับขยะเนี่ยอันไหนที่มีประโยชน์มากกว่ากัน ปรากฏว่าน้ำผึ้ง นะอ่ะฉะนั้นไอ้ปริมาณเสียงเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยมันไม่ใช่คำตอบของความ ถูกต้องมันมันตอบความต้องการได้ ทุกวันนี้เรายึดความต้องการใช่ไหมเอาเป็นคนต้องการอย่างนี้แต่เราไม่คำนึงความถูกต้อง คุณชอบขยะมากกว่าน้ำผึ้งก็โอเคก็ก็ว่าไปไม่ได้ว่าอะไรเพราะกติกาเขาเลือกแล้วก็ต้องไปลองต้องไปด้วยกันอันนี้ไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมก็เกรงว่าไอ้สิ่งที่หาเสียงอะไรวะเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ย ถามว่าคุณทำได้ไหม ได้ถามว่าคุณจะเอาเงินที่ไหนมา คุณขึ้นมาเงินเดือนสี่ละวันหนึ่งเนี่ยค่าจ้างวันสี่ร้อยห้าสิบบาทโดยที่ไม่ได้ เป็นกรรมกร ชั้นแรงงานหรือชั้นฝีมือชั้นเทคนิคอะไรคุณไม่ได้แยกเลยใครมาปุ๊บเข้าไปสี่ร้อยห้าสิบเขมรพม่าเดินเข้ามาสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยคุณไหวไหมแล้วขึ้นต้องต้องขึ้นทุกปีเนี่ย แล้วธุรกิจเขาเขารับได้ไหม แล้ววันนี้กูเห็นหุ้นตกมาตั้ง สามสี่ วันแล้วแล้วแล้วต่างชาติเนี่ยลงทุนเทมาสี่วันเนี่ยเทไปละหมื่นกว่าล้านแล้วเอาขนเงินออกแล้ววันนี้ได้ข่าวว่าเทขายพันธบัตรเมืองไทยของไทยอีกนี่คือว่า ความเชื่อมั่นมันไม่มี
ไม่มี
อะไรก็ตามทีทุกอย่างเลยนะ มันอยู่ที่ความ trust ความเชื่อมั่นแต่คนเราลองไม่มีความเชื่อมั่นในสักอย่างนะ มันลำบากมันขาดความเชื่อมั่นแล้วทุกอย่างมันมัน มันยุ่งหมดแหละมันทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยต้องต้องระวังนะแล้วเราไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าพอไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องเงินแหละแล้วที่คุณต้องมาแจกสารพัดสารพัดอุ้มอะไรกันโอ้โหไม่กระทั่งผ้าอนามัยต่อไปคุณจะต้องแจกฟรีเลยแล้วเรื่องเนี้ย ถามว่าคุณจะเอามันจำเป็นไหมคุณหาเสียงเอาใจกันหรือว่ามันจำเป็นเนี่ยคุณต้องมองแล้วเสียว่างบประมาณ มาจากไหนคุณเคยพูดสักคำว่าคุณจะไปหารายได้เข้าประเทศมาจากตรงไหน คุณก็จะไปจะไปหากินจากไอ้ที่รัฐบาลที่แล้วนายก ประยุทธ์เนี่ยเขาก็สะสมไว้ให้ทั้งเงินทั้งทองหรือสร้างความมั่นคงในฐานรากของสังคมไว้ให้เยอะแยะเนี่ยเป็นฐานกินได้สักพักหนึ่ง ใช่ไหม
แล้วก็หมด
ก็เหมือนกับตอนคุณทักษิณมาเริ่มปีสี่สี่ใช่ไหมอาศัยฐานที่คุณชวนรัฐบาลประชาธิปัตย์เขาเริ่มมาตอนนั้นนะเขาเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจไอ้เรื่องไอ้สองพันห้าร้อยสี่สิบที่ต้มยำกุ้งเนี่ยมันก็เข้ามาทำเสถียรคุณก็อาศัยบุญนั้นมาก็ ต่อยอดไป แต่สักพักนึง สุดท้ายมันก็ไม่ไหว แล้วยังไงนอกจากไม่ไหวแล้วคุณก็ยังขบวนการที่อย่างที่รู้กันอยู่ว่า ใช้อำนาจคือทำธุรกิจหาเงินเข้าไปแฝงเข้าไปในนั้นนะนะที่ว่ามันโกงกินกันไปสารพัดอย่างที่ชาวบ้านเขาว่า แล้วทีนี้ประเด็นที่คุณสำคัญหัวใจเนี่ยคือเรื่องปัญไอ้ปัญหาหนึ่งหนึ่งสอง คุณบอกว่าเลิกไม่เลิกคุณก็พลิกไปพลิกมาเลิกก็คือเลิกก็มันเลิกหรือแก้ไขมันคืออันเดียวกันนั่นแหละเหมือนผมจะบอกให้คุณให้ฟังคุณนะผมว่าผมจะจีบผู้หญิงสักคนเนี่ยนะผมไปว่า บอกให้คุณ โทษนะเฮ้ยไปโรงแรมกับผมไหม ถูกตบสิตบไตห่าเลยใช่ไหม บอกคุณครับเอ่อผมขอเชิญไปทานอาหารเย็นหน่อยนะงานนี้ได้ไหม คุณก็ต้องไปเชิญไปทานอาหารไปคุยกันนู่นนี่นี่ ขั้นที่สองเอออีกเรื่องหนึ่งขั้นต่อคุณจะว่าไงใช่ไหมไอ้นี่เหมือนกันบอกไม่เอาจะแก้ไขนั่นแหละพอแก้ไขทันทีก่อนนี้บอกว่าเลิกพอคนต้านมากๆคุณบอกจะแก้ไข อ่ะแก้ไขคุณแก้ยังไงเนี่ยคุณคุณก็เห็นแถลงไหมเห็นไหมคุณแถลงวันนี้เนี่ยนะอะไรคุณพรรคคุณเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยบอกว่าอะไรไม่ได้เลยต้องลดมาเนี่ย เอาจากมือไอ้หมวดความมั่นคงเนี่ยออกไปอยู่ในหมวดที่เสรีภาพคือใครก็ได้เหมือนคือเหมือนทั่วไปใครจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันก็ได้แล้วถ้าใครจะไปฟ้องร้องไม่ได้นะต้องให้ตัวสถาบันเองแล้วสถาบันออกมาเป็น ให้สถาบันตัวในหลวงมาทะเลาะกับชาวบ้านมาฟ้องกับชาวบ้านแล้วมันเป็นไปได้ไหมแล้วให้ลดโทษโทษเนี่ยไม่ต้องนะให้ศาลตัดสินคือไม่มีขั้นต่ำไหมเพราะว่า ไม่ต้อง ยอมความกันไม่ คือได้คือให้คุณมายอมฟังของสถาบันให้คุณจะฟ้องไม่ฟ้องสถาบันมายอมความได้แล้วก็โทษเนี่ยอยู่ที่ศาลพิจารณาไม่ลงก็ได้จำก็ได้ลงอาญาก็ได้คือตามที่ชอบคือแต่คุณก็นั่ง ด่ารัฐบาลกันด่าเสียดสี อะไรเหยียดหยามหรือทำอะไรสถาบันกันได้ตามใจชอบเลยเพราะไม่ไม่มีนี่นะเพราะมันอยู่ในความในหมวดของความสิทธิเสรีภาพคุณก็อ้างเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนผมมีสิทธิที่วิพากษ์วิจารณ์อ่ะว่าเป็นยังไงผมนี่ผมประชาธิปไตย อันนี้คุณนี่คุณคุณยืนยันว่าเองวันนี้เพิ่งแถลงว่าเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยบอกตั้งเพราะว่าคุณรับปากหาเสียงคุณบอกไว้แล้ว ใช่ไหม อ่าคุณก็ยืนยันที่จะ ไม่เลิกแต่จะแก้ก็ใกล้แก้นั่นแหละใช่ไหม เออเหมือนกับจะบอกให้ฟังว่าผมรูดซิปคุณแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้ถอดนะแล้วถ้ามันจะมาขานมาขั้นตอนต่อไปคุณจะเป็นยังไง
ก็ต้องถอด
เออโธ่จะไม่ไว้ใจคุณได้ใช่ไหม ไม่พูดได้แต่ว่าโธ่มันคือไอ้มาอาเรียหัวเข้าไปก่อนค่อยเข้าไปประเดี๋ยวมันก็ไปทั้งตัว โธ่ไอ้เกมเกมตื้นๆแล้วอย่างคุณนะทุกวันนี้นะ คุณจะเป็นเสนาบดีกันแล้วเป็นคุณน้ำคุณนางกันแล้วกระทรวงนู้นกระทรวงนี้คุณจองกันใหญ่นะแต่คุณทำตัวให้มัน เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยไม่ใช่แบบพูดจาอะไรสามหาวเที่ยวนู่นนี่สัมผัสจาวไงแล้วก็ต้องบอกลูกน้องคุณไอ้ผู้สมุนของคุณเนี่ยพวก ขีนิ้วไอ้พวกวัยรุ่นอะไรก็ที่ที่ไปกดดันเที่ยวไปเยอะๆสารเสริญหรือทำเขียนวิพากษ์วิจารณ์อะไรชูกันทุกนี้โดนเหิมเกริมกันใหญ่ตอนนี้ถือว่าลูกพี่กูจะได้เป็นรัฐบาลแล้ว ปล่อยเอากันเต็มที่อะไรเนี่ยคุณให้มันสงบสงบพับเพียบไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซึ่งตอนนี้มันทำให้มันเสีย เปล่าๆใช่ไหมเด็กเล็กอะไรของคุณนั่นน่ะแล้วก็ทุกเห็นคุณพูดกันเองเห็นแชทเดี๋ยวนี้มันปิดไม่มิดหรอกคุณไปอะไรไปไปไลน์ไปเมนไปก็บอกว่าเห็นคุณก็บอกว่าเอาใจเย็นใจเย็นคือคุณจิตใจเรื่องคุณเนี่ยมันมันมันจะทำอะไรหรือว่าตอนนี้ใครว่าเอาผักชีโรยไว้ก่อนอย่างนั้นแต่นี้ มันไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าพอจะตั้งรัฐบาลแล้วก็พูดว่าไม่ละครับไม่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 แตะหมวดนี้แล้วแต่จะ แต่จะแก้ไขพอมีอำนาจแล้วผมไม่แตะก็ได้แต่ว่าคุณบอกก็แก้รัฐธรรมนูญแก้แล้วคุณนี่เขียนยังไงก็ ก็อีกแหละแล้วแต่ที่สำคัญคือเดี๋ยวนี้เห็นเห็นออกข่าวคุณจองกระทรวงแล้วนะ อ่ะคุณวิโรจน์ใช่ไหมคนอันนี้เขาเก่งนะเขาจบจากจุฬานะเป็นเป็นยาโทเก่งทั้งเทคโนโลยีเก่งอะไรมากเลยนะอะไรเนี่ยเขาคนเก่งเนี่ยโอ้โหพูดจานัก นักอะไรโต้วาทีอะไรเนี่ยโอ้โหพูดกินหัวคนได้เลยนะ จะไปนั่งรัฐมนตรีมหาดไทยเสนาบดีใหญ่มหาดไทยเนี่ยมันกินคุมทั้งประเทศแล้วจะไปทำอะไรเป้าหมาย คือจะเลือกตั้งผู้ว่า ต่อไปเนี่ยผมก็เป็นผู้ว่าได้นะทุกคนนะ คือไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้ทำอะไรฮะออนไลน์เนี่ยไอ้พวกการพนันออนไลน์หรือบ่อนซ่องเนี่ยนะทั้งหมดนะมีเงินหามาสักสองสามพันนะ เป็นผู้ว่าได้อยากเป็นที่ไหนไปต่างจังหวัดก็ไปซื้อเป็นพื้นที่ทั้งเมืองเลยเพราะนั่นคือนำไปสู่อะไรคล้ายๆแยกแยกประเทศคือสู่การระบบสาธารณรัฐคุณพอเลือกผู้ว่าต่างคนต่างมีเมืองคลองนั่งหมดหมดเลยสี่ปีก็เป็นผู้ว่า แล้วก็ค่อยนำสู่การแยกแยกนี่คือการที่คือการแบ่งนี่คือซ้ำไปสู่การที่จากราชอาณาจักรไทยแบ่งแยกไม่ได้เนี่ยการเป็นสาธารณรัฐแบ่ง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 ประเทศกันคือมันค่อยๆไปขยับทีละแผนนี่จะมองออกหรือเปล่า ฉะนั้นเองอ่ะ ผมไม่ได้ไปต่อต้านอะไรนะคุณเป็นแต่ผมดูนโยบายแล้ว ผมกลัว ผมไม่ได้กลัวอะไรผมไอ้กลัวที่จะบ้านเมืองจะพังไปอะไรแล้วผมจะเดือดร้อนเพราะไม่เดือดร้อนผมอยู่กี่ปี นับสิ ผมอยู่ไม่กี่ปีหรอกแต่ว่าพวกคุณเนี่ยเพราะลูกหลานนะลูกหลานผมก็ไม่มีผมมีแต่ลูกก็ไม่ได้ มีแต่หลานผมไม่มีอีกหน่อยผมก็ไม่ได้เลินบ้านบ้านเมืองผมนะแต่ว่าไม่ไม่ได้หรอกผมเกิดมาเป็นคนเนี่ยเป็นเป็นคนไทยเนี่ยเป็นดินไทยเนี่ย ก็ต้องหน้าที่ไม่ได้ทำตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแล้วผมอยู่มาเนี่ยอาศัยแผ่นดินเขาอยู่เนี่ยอาศัยแผ่นดินเขาเกิดมาเนี่ยเจ็ดแปดสิบปีเนี่ย เท่าที่ทำได้อะไร ก็ทำท่านี้ก็ให้ ความซื่อสัตย์กับแผ่นดินแล้วก็รักษาแผ่นดินเท่าที่ตัวเองในมือสองมือเขาเองจะทำได้แต่เนี่ยไม่ต้องไปทำแล้วนั้นเอง ไม่ได้ทำอะไรก็รักษาคือส่งต่อไปใน เป็นรุ่นๆใครก็ไม่รู้ซึ่งว่าผมไม่ได้มีญาติโกโหติเกอะไรที่จะต้องไปเสวยสุข หรือมีสมบัติจะต้องหวงแหนอะไรแต่ว่าแต่ว่าแผ่นดินเนี่ย ผมมีความกตัญญูนะรู้คุณแต่บรรพบุรุษเขาสร้างสร้างสร้างมาผมก็รักษาทำหน้าที่เท่าที่จะทำได้ท่านเองแล้วไม่สามารถจะไปคัดง้างใครนู่นแต่ผมดูจะเตือนได้เห็นว่าเองสิ่งที่ รัฐบาลคุณเป็นไปเถอะแต่นโยบายของคุณเนี่ยมันอันตรายแล้วก็นำไปสู่อนาคตเรื่องการที่แบ่งแยก เป็นดินใช่ไหมแล้วคุณเข้าไป เลิกทหาร นู่นนี่จะไปปรับนู่นปรับนี่อะไร นั่นคุณเปิดประเทศพร้อมที่จะให้ต่างชาติเข้ามาตั้งฐานทัพนะแล้วไม่ตายเลยนั่นน่ะนะเพราะจีนเข้ามา ตั้งอยู่ในเมืองเขมร ฐานทัพเรือที่อ่าวเกาะเรียวที่ฝั่งนู่นตรงข้ามกับอ่ะจีนมามันก็ใกล้จีนก็เหมือนเออเขมรก็เหมือนไทยใกล้กับไทยอ้าวอเมริกามันก็อยู่ได้มันก็ต้องมาต้องมาตั้งนั้นก็จะมันจะยึดก็จะเอามาตั้งที่ไทยเพิ่มมาจัดแล้วเราเป็นสันเหมาละภูมิเขาลบกันตายเลยใช่ไหม มันเนี่ยเราต้องต้องมองให้ให้ให้ทะลุว่านโยบายคุณนี่นำไปสู่อะไร ดังนั้นจะเห็นว่าเลือกตั้งไทยมาก่อนเนี่ยตัวหนึ่งในหนังสือพิมพ์ต่างประเทศมันยังไม่ลงไม่มีใครไม่มีค่ามันมันเล็กกระจิตริดแต่ทุกวันนี้โอ้โหเป็นข่าวโลกแล้วทุกคนจ้องลุมหมดเลยนะต่างประเทศเนี่ยนักข่าวแหกมาเป็นร้อยเป็นพันเพื่อเพื่อมาดูเลือกตั้งในเมืองเมืองไทยเนี่ยคุณก็ถามคุณคนตอบตัวเองเนี่ยมันเพื่ออะไรเขาต้องการอะไรเขามีเป้าหมายอะไรทำไมเขาจะมาไหม
เดี๋ยวนี้
ไอตอนที่มันแพ้สงครามมันก็ เพ่นโกยแนบทิ้งประเทศเลยแล้วมันทิ้งแปซิฟิกเออินโดแปซิฟิกกลับไม่แยแสเลยเพราะตอนนี้มันพอจีนเขาจะพอมีปัญหาขึ้นมามันเกิด หวงอำนาจมันต้องมาอะไรเพื่อป้องกันไอ้ของเขากับไอ้ช่องแคบนี่เนี่ยใช่ไหมกับไอ้ช่วงเพราะประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศทีเดียวในโลกเนี่ยที่มัน มันคุมสองทวีป นะทวีป แปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดียเนี่ยเนี่ยที่ขนที่ว่ามันต้องมาลอดตรงตรงไทยตรงคอคอดกาเนี่ย งั้นไทยมันได้ทั้งสองอ่าว มันก็ต้องมายึดไทยนี่แหละเป็นศูนย์เป็นเป็น center แล้วมันถึงได้โอ้โหมันออกนอกหน้าเหลือเกิน เนี่ยแล้วจะ
วุ่นวายหมดแล้ว
มันต้องการเท่าไหร่ประเทศไทยเนี่ยก่อนที่จะล้มสถาบันเนี่ยมันต้องเขย่าต้องล้มกองทัพก่อน ถ้าไม่มีกองทัพเนี่ย สถาบันก็ ลำบากใช่ไหมมันก็ค่อยลิดค่อยๆลิดไปตอนนี้สถาบันก็ยังไม่ยังไม่ยังยังไม่เลิกไม่ยุบไปแก้ไขมันค่อยๆเขย่าก่อนเขย่าคลอนให้ก่อนแล้วค่อยถอนที่หลัง แล้วค่อยไปทีละ step คืออันนี้นะผมชมทักษิณที่อย่างก็มองคนไทยขาด นโยบายหาเสียงของทักษิณเนี่ยจำได้ไหมที่คุณสนอแก เคยพูดอะเห็นไหมสนอบอกว่าก็โอ้ยคนสิ่งหนอคานโอ้ทำนี้ได้ไงไม่คนไทยตาบอดไม่กลัวเสือหรอกพี่หนอถ้าไม่พูดอย่างนี้ใครมันจะไม่โกหกไม่หลอกลวงมันแล้วใครจะมาลงเสียงให้เรา นั่นคือเขาเขามองคนไทยว่ายังไง ใช่ไหม ก็มันคนตาบอดไม่กลัวเสือมันเยอะ ใช่ไหม เผอิญผมเนี่ย ตาดีหน่อยแต่เผอิญใส่แว่นนะแต่ดีมากไปแล้วต้องใส่แว่นปิดบังไอ้เล่ไอ้ฟาร์มเจ้าเล่ไว้นะ
นี่นี่นี่คนอ่านบอกว่า
เออ
พวกรักสถาบันตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้ากันหมดเลย
ไปซึมทำไมไม่ต้องซึมบ้านเมืองหน้าที่บ้านเมืองไม่ได้มีเอาไว้ซึมใช่ไหม
ซึมเศร้ากันหมดแล้ว
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ใครมาเปลี่ยนประเทศอ่ะแต่แต่ถ้าเรานิ่งเฉยนี่สิใช่ไหมแต่เราต้องช่วยกันนะ บอกว่าเอ้ยฉันไม่มีอำนาจไม่เกี่ยวกับอำนาจฉันไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีอะไรมันไม่เกี่ยวความเป็นคนไทยนะทุกคนมีหน้าที่ของประชาชนพลเมืองตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหน้าที่ของ ประชาชนต้องพิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สถาบันเอาไว้รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดเลยเรามีหน้าที่ต้องทำถ้าเราไม่ทำหน้าที่เองไม่ต้องปลอมมีอำนาจก่อนต้องเป็นรัฐมนตรีต้องเป็นรัฐเจ้ากระทรวงเป็นปลัดมหาดไทยหรือต้องเป็นผู้ว่าหรือจะเป็นนายกไม่จำเป็นเป็นคนแล้วเนี่ย ก็ทำหน้าที่ของเราแล้วเราเป็นสื่อก็ทำหน้าที่ของสื่อคุณประชาชนก็ทำหน้าที่ของประชาชนดูแลว่าใครจะมาทำลายบ้านเมือง ไม่ต้องไปรอให้มีอำนาจอย่าไปรอใครเราไม่ได้ไปมองแต่เออทำเขาต้องให้คนนู้นมาทำคนนี้มาทำก็เราต้องทำ ประชาชนทุกคนเนี่ยคือเจ้าของด้วยกันทุกคนเนี่ยจะไปหด หูจะไปห่อเหี่ยวทำไมใช่ไหมเออ
จิตจิตตกค่ะ
มันจิตตกทำไมค่อยๆค่อยๆรับไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีจิตไปเดี๋ยวก็เหลือแต่โครงกระดูกไม่
จิตตกค่ะ ฟังป๋าแล้วหายปวดหัวเลยค่ะ
ไม่มีเรามาเป็นไม่ได้หรอกที่ใครที่จะมาล้มมาทำเมืองไทยมันก็ โยกคลอมาแล้วเขาดูแล้วที่พูดทั้งหมดผมนี่เฉยๆนะไม่ใช่อะไรนะผมทุกวันนี้ภาวนานะเออตั้งรัฐบาลให้ได้เถอะแต่ความจริงนะผมดูแล้วนะในความได้สายตาผมประเมินแล้วนะ ขอโทษทีนะมัน แหมสงสารคุณพิธาเขา มันคงจะ
ลำบากเนาะ
ป่าไอ้ลำบากผมไม่ลำบากหรอกพี่ คือมันเห็นขึ้นรถอะไรไป
แห่
ไปแห่แล้วผมนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของพ่อแม่พี่น้องไทย ผมบอกโอ้โหมันคือ มันเขินแทนนะเพราะไอ้สองว่าขายยังไม่ถึงขนาดนั้นไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆก่อนหนู นะ
เออ
ประเดี๋ยวไม่ต้องไปเรื่องอะไรที่สภาไปยอีกหลายขั้นตอนแล้วแล้วคุณนะนะ ผมจะบอกให้นะไอ้คดีไอทีวีก็ถือหุ้นนะนะ จะบอกให้ คุณจะไปอ้างอิงกับอะไรเสนาละอะไรที่ว่านั่นมันคนละประเด็นคนละกรณีกันคุณจะไปจับไอ้ขยุ่มขยุ่มแล้วมาพูดมันก็ต้องไปอ่านรายละเอียดเขาเรื่องคดีเขาที่เขาที่ไปสองร้อยหุ้นนะที่ศาลเขายกฟ้องแล้วมาอ้างอะไรที่ว่าที่เป็นสมัครสสนครนายกอะอะไรนะมันไม่ใช่ คนละเรื่องกรณีกันคุณอ้างว่าไอทีวีเขาเลิกแล้วไม่ทำกิจการแล้วผมจะบอกให้ไม่ต้องไปพูดมากคำเดียวเลยผมถามคำเดียวว่าบริษัทไอทีวีเนี่ยไปแจ้งเลิกจดแจ้งเลิกการธุรกิจบริษัทอย่างกับกรม พัฒนาธุรกิจการค้า
ธุรกิจการค่ะ
ถ้าคุณยังไม่จดเลิกจบไม่ต้องมาพูดมาเถียงว่าเขาเลิกกิจการไม่กิจการคุณจะคุณจะ คุณจะทำอะไรไม่ทำเรื่องคุณแต่คุณไปเลิกบริษัทหรือยังแล้วคุณก็ยังดำเนินการคุณต้องแจ้งงบทุกปีป่ะคุณต้องแจ้งงบแล้วเราจะเลิกตรงไหนกฎหมายเขามีทีนี้มันไม่รู้ก็พวกไปพูดหลอกเด็กไปเรื่อยหลอกกินขนมกินอมยิ้มเด็กไปเรื่อยไปไม่ไม่ ไม่ต้องไปเถียงให้มันมากความหรอกก็ไปถามเนี่ยก็ปุ๊บศาลเขาเรียกมาปุ๊บอ้าว กรมพัฒนาธุรกิจเศรษฐกิจการค้าไหนบริษัทนี้เขาแจ้งเลิกยังจดแจ้งเลิกยังยังครับส่งงบทุกปีป่ะส่งครับอ่ะ
ก็แปลว่าดำเนินกิจการยังไง
ว่าไง ปะโถแล้วแล้วแล้วขัดรัฐธรรมนูญไหมก็ห้ามคุณอ่ะ
ขัดมากๆ
แล้ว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 ไปต่อเป็นนายกได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้มันก็ใครต่อเนี่ย เพื่อไทยได้นั่งยิ้มไงเพื่อไทยก็ส่งใครคุณมาคุณหมอหมอชลน่าน
ชลน่าน
แทนที่จะไปแหมนอบน้อมครอบคล้องกับนายกเขาจะตบหัวนายกอยู่แล้วมูจากว่าที่นายกนะนะ เรื่องแสดงภาษากายมันก็เห็นแล้วว่าเขารู้แล้วหนูเอ้ยอ่ากูไม้ประดับหลอกให้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตั้งประธานสภาให้กูก่อนไว้ด้วยกูจะตั้งเอาคนกูก่อนนู้นนี้นี่กู มึงเล่นไป
ตายตายตาย
แล้วฟังคุณทักษิณแม้เขาออกทีวีอ่ะสองสามวันซ้อนช่วงนี้เพื่ออะไรจงรักภักดีว่าเขาแต่งงานกับพระราชทานนะของเขาตระกูลเขาไม่มีหรอกที่จะไปนั่นโอ้โหเขารักเจ้ามากนะแล้วมาฟังสวที่เขาว่าจะเลิกมันเขาบอกเงื่อนไขถามว่าแล้วผมดูทีวีข่าวสัมภาษณ์สวบอกว่า แล้วถ้าเพื่อไทยตั้งรัฐบาลรับได้ไหมรับได้เขาโหวตนะอ่ะ โหเขาเล่นมวยเขาเล่นเป็นมวยเพื่อไทยเนี่ยคือเขาเขาเล่นเขาเขาไม่ได้ คุณเนี่ยมาทำแม่นโยบายที่คุณแข็งกร้าวที่จะไอไปแตะต้องนี้จะไปลื้อสัมไอมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุกวันนี้นะคุณยิ่งไปสร้างความชอบธรรมในการเป็นรัฐบาลให้กับเพื่อไทยเขามากขึ้นมากขึ้นทุกคนเนี่ยพร้อมจะโหวตนะครับหมดตอนนี้กลายเป็นแนวร่วมทุกคนกลายเป็นแนวร่วมผมยังต้องเป็นแนวร่วมอยู่ไทยว่าคุณเนี่ยแบบนี้ไปไม่ได้เสร็จแล้วบอกว่าใครจะไปนะนายก
หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อไทย
ก็พลเอกประวิตรนะสิพังพราชา
พลังประชารัฐ
พังประชารัฐน่ะใช่ไหม เออนั่นเมื่อเพื่อความให้สว เขาเลือกสบายใจ ใช่ไหมอ่ะ ก็เชิญมาเป็นเดี๋ยวปีหน้าสองพันหกร้อย หกสิบเจ็ดสวหมดแล้วหมดบทเฉพาะการมาตราสองเจ็ดสองไม่มีแล้วสวไม่ต้องมาโหวต
เลือกใหม่
ก็คืนนายกมึงเอาป้อมไปพักเลยนะเป็นนายกแล้วอันนี้เขาเขาถามใหม่สมัยสมัครเขายังถีบลงเลย
เลือกใหม่ ใช่
เรื่องโถมันมันแบบไพ่เล่นอย่างนี้นะนะผมไปเล่นไพ่หงายหงายอย่างงี้ไม่ต้องไฮโลนะผมเล่นไฮโลมันต้องไปแลบถ้วยอย่างนี้แทงแม่งเห็นว่าทายิ่งกว่าทา ยาตาวิเศษแทงกินเจ้ามือหมดอะ ว่าเราไม่ต้องไปหวังมันเดี๋ยวลุงป้อมแกก็เป็น เนี่ย พรรคใครล่ะพรรค ภูมิใจไทยตอนนี้เนี่ยตอนนี้ถ้าภูมิใจไทยเขาอยากเป็นนี้เขาประกาศชัดเลยนะทั้งภูมิใจไทยนะทั้งคุณอนุทินนะแล้วก็ทั้งคุณวราวุฒินะพรรคชาติไทยพัฒนานะอันนี้ก็ต้องยกชมเชยกันนะคนที่มีทำเล่นการเมืองที่นโยบายที่แน่วแน่ที่มั่นคงนะแกประกาศชัดเขาไม่ว่าแหวกเผื่อหวังที่จะเป็นรัฐบาลหวังมีอำนาจเลยเขาจะไม่ ร่วมกับพรรคที่มีแนวทางที่จะแก้แต่ต้องสถาบันเลยจะคุณจะแก้หรือจะล้มมันค่าเท่ากันเขาอ่านไตออกเขาไม่เอา ไม่เอาเลยแล้วทั้งสองคนคุณจำดูนะผมพูดไว้เลยนะจำ คุณอนุทินเนี่ยคนหนึ่งแหละแล้วต่อไปเนี่ยคุณวราวุฒิเนี่ยคุณท็อปอะไรเนี่ยต่อไปเนี่ยนายกคนต่อต่อไปของประเทศแหละ แล้วคุณเนี่ยยิ่งเขายิ่งทำงานเขาเรื่องทำงานการเมืองเขายิ่งชัดเจนอย่างนี้เขาประกาศชัดเขาไม่ ถ้าเขาจะอยากเป็นนั้นเนี่ยเขาแค่ไปร่วมเขาไอ้พรรคเดียวแหละไปร่วมกับ
ก้าวไกล
ก้าวไกลเนี่ยตั้งรัฐบาลขาดเจ็ดเสียบเสียงเนี่ยพอไปเลยไม่ต้องไปพึ่งสวงสวแล้วเขาไม่เอาไหมเขาก็ไม่เอา ใช่ไหมความชัดเจนเขาเนี่ยจะทำขับเน้นให้เขาเป็นทองมากขึ้นใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยมีคุณค่าเป็นคนประชาชนจะไว้ใจต่อไปเนี่ยนายกคนต่อไปเนี่ยกระทั่งคุณอนุทินนะ
คุณท็อป
แต่คนท็อปเนี่ยรุ่นน้องท็อปเนี่ยอายุยังน้อยแต่ความ
กินความ
เก่งไม่ใช่สักแต่ว่าโอ้แบบที่ไออเมริกันพูดโอ้พูดภาษาอังกฤษบีบีซีบอกชมแหมท่านพิธาพูดภาษาอังกฤษปรือเลย ภาษาอังกฤษก็อย่างที่ว่าอย่างที่อาจารย์ตุพรพูดก็ได้มือเอาไกลหน้าวัดพระแก้วมาเป็นนายกก็ได้เยอะแยะไปใช่ไหม มันไม่ใช่ อย่างนั้นเขามีกลิ่นด้วยภาษาอังกฤษเขายังเหนือชั้นกว่าพูดถึงภาษาอังกฤษนะ แต่กลิ่นเขาก็มีกลิ่นด้วยแล้วความชัดเจนมั่นคงในตัวต่อความเป็นชาติประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันเขาชัดเจนมั่นคงด้วย พูดถึงว่านะความมุ่งมั่นเขาแล้วเขาบุคลิกถ้าอะไรก็เขา perfect ให้แต่อนาคตเนี่ยอายุเขาเนี่ยตอนนี้เขายังน้อยๆอยู่ยังไงเขาไม่ต้องห่วงไงเขาก็เป็นนายกได้อนาคตบ้านเมืองเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะขาดนายก ไม่ต้องห่วงหรอกอย่างคุณ พิธาไม่ได้ดูไม่ได้รู้ถูกเขานะเขาเป็นเขาอย่างนี้เขาด้วยเสียงนะด้วยเสียงนะเขาเป็นก็เป็นไปสิแต่ถ้าเขาผ่านนะถ้าเขาพาไปสวเขาโหวตให้ตามกติกาสองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะเอาโอเคก็ว่าไปแล้วก็อยากลองของใหม่นะ อะไรของของ ของใหม่อีกหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วพอลองของใหม่เสร็จก็จะเข้าแบบไอ้โฆษณาไอ้โฆษณาหนังโฆษณา ของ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 ใหม่ถอดทิ้งใส่มิ้งนี่ฝางเกงในตัวใหม่อะไรเงี้ยนั่นนะ <laughs> แล้วก็ดูตัวอย่างที่ว่าที่ของใหม่เลือกคุณชัชชาติเข้าไปเป็นไงของกทมปีงเป็นยังไงฮะ
เงียบค่ะ
นั่นคือคำตอบใช่ว่าเออเป็นยังไงใช่ไหม ต้องเลยจะไปพูดมาเดี๋ยวว่าโอ้โหพวกองุ่นเปรี้ยวพวกอิจฉาริษยาเขาฉุมจะอิจฉาทำไมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็น ไอ้รัฐมนตรีเป็นนายกเป็นบาบาบอหรือจะเป็นอะไรเขาหรอกผมผมเป็น เนี่ย คนเขียนหนังสือแค่นี้ พอแล้ว นะใหญ่ที่สุดแล้วนะใหญ่ที่สุดในชีวิตผมแล้วไม่ไม่อยากให้มาเป็นอะไรฟนี้อีก ไม่ใช่ว่า ไม่อยากเป็นนะ ถึงอยากก็เป็นไม่ได้เพราะเราผมรู้ประมาณตัวผมว่าผมแค่ไหนใช่ไหม เราทำอะไรได้แค่ไหนผมก็ทำแค่นั้น ไอ้สิ่งที่เกินกว่านั้น ผมไม่ไม่ต้องการ ไอ้อยากอะไรนะทุกคนมันมีสิทธิ์อยากหมดแต่จะทำตามที่อยากไหมคุณต้องมองตัวเองมองเงาวันวันหนึ่งเนี่ยคุณมองแต่ชาวบ้านคนนู้นเลยคนนี้ไม่ดี คุณมีเวลาสักนาทีมันในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งกี่นาทีคุณเนี่ยที่มองตัวเองเนี่ยสักนาทีสองนาทีว่าให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนยังไงต้องการยังไงเป็นคนไหนดีแล้วมันยังไงเคยสำรวจตัวเองวันวันไหมมองแต่คนอื่นมองทุกวัน แล้วคุณจะเป็นรัฐบาลคุณมองสำรวจดูซิว่าสภาพประเทศสังคมพื้นฐานประเทศประชาธิปไตยเนี่ย เขามาที่ไหนผู้ยุโรปเนี่ยฝรั่งเนี่ยประชาธิปไตยเข้าแบบแบบพื้นฐานการศึกษาคนของเขาและอย่างคุณสังเกตว่ายุโรปอะปลูกบ้านมันมันไม่ต้องไปตอกเสาเข็มหรอกเพราะว่ามันมีแข็งพื้นฐานมันหินเป็นภูเขาซะมากนะแต่บ้านเรามึงไม่ตอกเสาเข็มนะเดี๋ยวมันก็จะ ลืดเลยมันต้องตอกเสาเข็มลงทุนนะตึกหลังเนี่ยเสาเข็มอ่ะเคยเห็นไหมมันลงทุนเนี่ย มากเท่าๆบางทีจะมากกว่าไอ้ตัวสร้างตัวอาคารเนี่ยคือต้องสร้างฐานความมั่นคงเพราะเดนมันเหลวสังคมเรามันอ่อนมากประเทศเราเนี่ยอ่อนก็เหมือนอ่อนลักษณะที่จะเทียบไปฟังว่าคือพวกคนตาบอดไม่กลัวเสือมันเยอะ ใช่ไหมต้องตอกเสาเข็มฉันต้องเสาเข็มฉันประชาธิปไตยของเราเนี่ยใช้โดโดไม่ได้มันต้องปรับเหมือนกับฝรั่งเขาโดโดเขาปลูกได้เลยไม่ต้องตอกเข็มแต่เอามาใช้เราต้องตอกเสาเข็มนั่นต้องประชาธิปไตยแบบเราสิงคโปร์ก็ประชาธิปไตยแต่รูปแบบเขา แต่ของเราเนี่ยรูปแบบไม่เอาจะต้องเอาแบบฝรั่งเขาทั้งหมดเลย ว่าถูกมันจะไปไปได้ไงคนไทยมันพื้นฐานของเราแค่ไหนมันดูถูกนะนอนนานวิชาน้อย กินบ่อยเงินหมด
<laughs>
<laughs>